สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอวรงค์เคลื่อนไหวหลังพิธาติดหนึ่งในร้อยผู้ทรงอิทธิพลนิตยสาร TIME หมอวรงค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุเซเลนสกี้ติดบุคคลแห่งปี สองพันยี่สิบสอง โดยนิตยสาร TIME ไม่แปลกที่พิธาจะติดหนึ่งในร้อยผู้ทรงอิทธิพลของ TIME ในปี สองพันยี่สิบสาม ถ้ายิ่งดูย้อนกลับไปเราจะพบว่าธนาธรก็เคยติดหนึ่งในร้อยผู้ทรงอิทธิพลของ TIME ในปี สองพันสิบเก้า ที่สำคัญรุ้งก็เคยติดหนึ่งในร้อยผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลของ บี บี ซี ในปี สองพันยี่สิบ ยิ่งลักษณ์ก็เคยติดของฟอบในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง การล่าอาณานิคมยุคใหม่ของโลกตะวันตกไม่จำเป็นต้องส่งกองเรือเหมือนร้อยร้อยปีที่ผ่านมาหรือส่งกองกำลังรักษาสันติภาพเข้าไปให้เสียชีวิตแต่โลกยุคโซเชียลมีเดียวันนี้ง่ายเพียงแค่กดปุ่มสร้างคำว่าประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมเสมอภาคและสร้างคนขึ้นมาโดยใช้สื่อยุคใหม่คอยสนับสนุนจบเพียงแค่นี้ครับโชคดีที่ประเทศไทยของเรามีชาวบ้านบางระจันกรุงศรีอยุธยาไม่เคยสิ้นคนดีเรามีคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สิ่งเหล่านี้พวกตะวันตกคงคาดไม่ถึงขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ